ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาตำส้มปลาร้ากันนะคะ นี่นะคะ วันนี้ดิฉันใช้ปลาร้าขวดนะคะ เพราะที่อังกฤษหาปลาร้า สดปลาร้าสดหายากนะคะ ก็เลยซื้อปลาร้าขวดมานะคะ วันนี้เราก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูลงไปนะคะ ในครกนะคะ แล้วก็โขลกนะคะตำให้ละเอียดนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ จะเอา ละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ได้นะคะ เผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ท่านผู้ชมชอบเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ดิฉันก็ไม่ค่อยทานเผ็ดมากเท่าไหร่นะคะ ใส่ไปแค่นี้ก่อน แล้วก็จะเด็ดถั่วใส่ไปหน่อยนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้ววันนี้ดิฉันก็มี มาเสริมด้วยนี่นะคะ น้ำปูนะคะ ดิฉันไม่มีปูดองนะคะ วันนี้เป็นตำปลาร้าน้ำปูแล้วกันนะคะ ดิฉันก็จะใส่ไปนิดนึงนะคะ แค่ปลายช้อนเนี่ยนะคะ ปลายช้อนชาเนี่ยนะคะ เพราะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มมาก เดี๋ยวจะดำมากนะคะ แล้วก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ ปรุงรสก่อนนะคะ ได้สูตรมาจากเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าให้ตัดมะนาวชิ้นเล็กลงไป แล้วก็น้ำตาลปี๊บตัดไปหน่อยนะคะ ก็ไม่มากนะคะ ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ตัดไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ คลุกๆให้ ส่วนผสมเครื่องปรุงเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แครอทหน่อยนึงนะคะ แครอทนิดหน่อย แล้วก็เส้นมะละกอค่ะ เส้นมะละกอนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะ ดิฉันก็จะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงนะคะ เขย่าเขย่าขวดหน่อยนะคะ เพื่อให้ข้างล่างที่นอนก้นอยู่เนี่ย ขึ้นมาข้างบนนะคะ อันนี้เปิดขวดเลยนะคะ ใส่ไปสักช้อนชานึงดีมะ ช้อนโต๊ะดีกว่านะคะ ฉันก็จะใส่ไปสักหน่อยนึงก่อนนะคะ เพื่อชิมรสนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ นิดหน่อย ฉันจะใส่ไปนิดหน่อยเท่านั้น กลัวจะเค็มมากนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยก่อน แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมะขามนะคะ ที่ดิฉันทำเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดิฉันก็จะใส่ไปหน่อยนึงนะคะ ให้ตัดกับน้ำมะนาวไม่เยอะนะคะ ดิฉันชอบน้ำมะขามมากค่ะเวลาตำส้มนะคะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาตำให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวดิฉันปรุงรสเสร็จแล้วเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสกันนะคะ แล้วดิฉันก็จะมาจัดใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นะคะ ส้มตำปลาร้าน้ำปูนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ ส้มตำปลาร้าน้ำปูนะคะ ดิฉันไม่มีปูดองนะคะ แต่ดิฉันมีน้ำปูตัวนี้นะคะ ซึ่ง ทำแล้วอร่อยเหมือนกับปูปลาร้าเลยค่ะ นี่คือน้ำปลาร้าที่ประเทศอังกฤษมีนะคะ และนี่ก็น้ำปูค่ะ ดิฉันไม่มีปูดองนะคะ เพราะหายากค่ะประเทศอังกฤษ เพื่อนๆคนหนึ่งซึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเอามาตำให้ทานที่บ้านนะคะ วันนั้นเรามีการทานอาหารกัน แล้วเขาก็นำสองสิ่งนี้มา เขาบอกตำได้อร่อยและอร่อย ก็เลยเอาลองมาตำดูก็อร่อยจริงๆค่ะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ ท่านผู้ชมลองดูนะคะ นี่ค่ะหน้าตา นะคะ ก็น่าทานเช่นกันนะคะ ค่ะ ปลาร้าน้ำปูนะคะ นี่นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ